รายการ Cyber City ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทางกสทช.เพื่อรายงานให้ได้ทราบกันโดยตลอด และในตอนนี้นะครับ ก็มีข่าวที่น่าสนใจที่ทาง Cyber City กำลังจะจับตามองเป็นพิเศษครับ เมื่อไม่นานมานี้ นายก่อกิจด่านชัยวิจิตรนะครับ รองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ด้านกิจการโทรคมนาคมก็ได้เปิดเผยว่ากำลังศึกษาโครงสร้างอัตราค่าธรรมเนียมในกิจการโทรคมนาคมขึ้นใหม่ให้ลดลงจากที่เรียกเก็บในปัจจุบันเพื่อช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการแต่ผู้ประกอบการนั้นต้องคืนกลับให้ผู้บริโภคในรูปแบบค่าบริการที่ลดน้อยลง โดยปัจจุบันนะครับทางกสทช.นั้นมีรายได้จากค่าธรรมเนียมดังกล่าวอยู่ประมาณ 6,000 ล้านบาทต่อปีโดยแบ่งเป็นค่าใบอนุญาตร้อยละ 1.5 ของรายได้ประมาณ 2,000 ล้านบาทค่าธรรมเนียมการใช้เลขหมายอีก 3,800 ล้านบาทและยังไม่รวมค่าธรรมเนียมเพื่อกระจายโครงข่ายโทรคมนาคมทั่วถึงหรือว่า USO ร้อยละ 3.7 ต่อปีส่วนอัตราค่าธรรมเนียมใหม่ที่แนวโน้มจะปรับลงก็คือค่าธรรมเนียมเลขหมายอัตราเดียวคือเลขหมายละ 1 บาทจากเดิมที่เรียกเก็บครั้งแรก 1 บาทและเพิ่มเป็น 2 บาทหากขอเลขหมายใหม่และค่าบริการย้ายค่ายเบอร์เดิมนั้นจะลดลงอีกจากเดิมที่เรียกเก็บ 29 บาทซึ่งเคยปรับลดลงจากตอนแรกที่กำหนดไว้ที่ 99 บาทด้วย การเก็บค่าธรรมเนียมเลขหมายอัตราเดียวกันนั้นจะทำให้การจัดสรรเลขหมายทำได้เป็นระบบมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องแยกข้อมูลเลขหมายเดิมกับเลขหมายใหม่ซึ่งโครงสร้างค่าธรรมเนียมใหม่นั้นจะต้องนำเสนอให้คณะกรรมการกสทช.พิจารณากันอีกครั้งนี่แหละครับนับว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้บริโภคอย่างเราๆนั้นจะได้มีโอกาสจ่ายค่าบริการโทรศัพท์น้อยลงกว่าที่ผ่านมาก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าการปรับลดค่าธรรมเนียมนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่